สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะซึ่งวันนี้นะคะเรามาตามชื่อคลิปด้านล่างเลยนั่นเองนะคะคือการอัปเดตนะคะแล้วก็เมาท์มอยนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยทำอะไรยังไงกันอยู่ด้วยนั่นเองนะคะเนาะซึ่งตอนนี้ก็คืออาบน้ำนะคะแล้วก็สระผมนะคะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำการล้างหน้านะคะ ด้วยตัวนี้เลยนะคะ อันนี้อันเดิมนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเรานะคะ ก็จะมาล้างหน้ากันก่อนเลยนะคะเนาะ ล้างหน้าแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะใช้ตัวนี้เนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยเกือบจะหมดแล้วนะคนค่อนข้างที่จะเหลือน้อยแล้วนะเห็นปะคือเหลือน้อยมากๆแล้วนะคะเนาะแล้วเราก็ขยี้ก่อนนะคะเนาะ นี่แล้วก็ล้างไปเลย คือชอบมากเลยนะค่อนข้างที่จะมีความแบบกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะเนาะเป็นของแบรนด์นะคะดร.สาโรจน์นั่นเองนะจ๊ะเนาะที่ช่วยในเรื่องของสิวๆนะซึ่งช่วงนี้ก็จะเห็นได้ชัดว่าแอบแบบมีสิวบ้างนะคะแบบปะปลายแต่ก็แห้งเร็วยุบเร็วนะคะเนาะนี่ ล้างไปเลยถูๆกันไปนะจ๊ะคือฟองค่อนข้างที่จะแบบเยอะเลยนะคะ ตรงนี้นะแล้วเราล้างเสร็จแล้วเนี่ยคือแบบหน้าใหม่เอียดไม่แบบ ไม่ทำให้รู้สึกว่าผิวมันแห้งตึงอ่ะทุกคนค่ะยังคงให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีอยู่นะคะเหมาะคนที่มีปัญหาในเรื่องของผิวมันแล้วก็เป็นสิวง่ายเนาะก็มาล้างกันเลยดีกว่า นี่ล้างไปเลย โอเค ล้างน้ำเปล่ากัน คือตัวเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะล้างออกง่ายนะคะเนาะก็เดี๋ยวมาดูกัน นี่ หน้าเขาก็จะมีความแบบลื่นๆนิดนึงนะคะเนาะ นี่ ล้างไปเลยนะคะล้างให้สะอาดนะทุกคนเพราะว่าผิวที่ดีคือผิวที่ ล้างแล้วสะอาดนะคะทุกคนค่ะ จะได้แบบว่าไม่เกิดพวกสิวตันอะไรเงี้ย ได้ง่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะว่า ช่วงที่เราหายไปนะไม่ได้อัพคลิปเลยเนี่ยไปไหน นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมล้างเสร็จแล้วผิวไม่แห้งไม่เอียดนะจ๊ะยังคงลื่นนะคะเนาะนี่ คือจะบอกว่า ดีงามมากๆเลยนะคะแล้วก็หมดแล้วจ้าโอเคทุกคนค่ะเดี๋ยวขอตัวไปเช็ดหน้าแล้วไปเจอกันด้านนอกนะคะ ก็เช็ดหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ผิวหน้าประมาณนี้เลยซึ่งอย่างที่เห็นเลยว่าแอบมีสิวขึ้นบ้างนะแต่นี้ก็คือแบบมีความแบบแห้งแล้วนะคะเนาะก็หลังจากที่นางเนี่ยเป็นสิวอักเสบนะคะค่อนข้างจะมีความใหญ่แล้วก็อักเสบนะแต่ตอนนี้คือแบบเล็กลงนะคะเนาะแต่ก็ยังพอเห็นความแบบนูนได้อยู่นะคะเนาะทีนี้เนี่ยในโหมดของสกินแคร์นะคะก็จะเริ่มลงนะคะเป็นตัวนี้ก่อนเลยนะคะเนาะซึ่งเราก็จะใช้กันเลย นี่ ดีมาก อันนี้คือซองที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะคะ แต่คือแบบดีใช้ประมาณเท่านี้ นี่ทาไปเลย ตัวนี้นะหลักๆนะ ก็จะช่วยในเรื่องของการแบบปรับผิวนะคะให้ดูกระจ่างใสนะคะเนาะแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยแบบ ดูไบรท์ขึ้นเนาะ แล้วก็จากใครที่แบบว่ามีปัญหาที่แบบสีผิวไม่สม่ำเสมอกันอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะซองละ 59 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนค่ะมีขายที่เซเว่นนะจ๊ะ เนื้อเนี่ยคือจะบอกว่ามีความแบบชุ่มชื้นนะไม่แห้งนะคะเนาะใช้ได้แล้วก็ใช้ดีด้วยนะคะเนาะจะเห็นผลลัพธ์ ของการเปลี่ยนแปลงที่แบบผิวมันไบรท์ขึ้นอะภายในประมาณ 7 วันนะคะเนาะลองดูนะคะเนาะในโหมดของแบบพวกรอยดำรอยแดงจุดด่างดำที่เกิดจากสิวเนี่ยคือค่อนข้างที่แบบจางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะเนาะเนี่ยใช้แล้วนะคะ ก็ผิวหน้าเนี่ยมีความแบบชุ่มชื้นด้วยนะคะเนาะ ใครสนใจนะคะก็สามารถไปเลือกซื้อหากันได้นะคะหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยค่ะ คือดีจริงๆแบบขวดก็เคยใช้ให้ดูแล้วนะคะนี่เป็นแบบซองเนาะ อ่ะ ส่วนลงนะคะ อันดับแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสกินแคร์ตัวต่อมานะคะ ก็จะมาลงเป็นตัวนี้เลยทุกคนค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นของ L'Oreal เนาะซึ่งเราเองเนี่ยก็คือเคยรีวิวไปแล้วคือดีงามมากๆ ก็คือจะบอกว่ามีหลายซองนะ แต่ไม่มั่นใจว่าทิ้งไปบ้างหรือยังเนี่ย คือดูดิ แล้วก็มีมากกว่านี้ด้วยนะคะ แต่น่าจะทิ้งไปแล้วนะทุกคนค่ะอ่ะ ลงตัวนี้นะคะ ตามต่อเลยตัวนี้เขาจะค่อนข้างที่จะเนื้อหนัก เราก็จะลงเป็นแบบอารมณ์เหมือนตัวสุดท้ายนะคะเนาะสำหรับผิวหน้าเรา นี่ ใช้ไปเลย กลิ่นนะคะ ก็เป็นแบบคอนเซ็ปต์ของสไตล์ L'Oreal นะคะ นี่ ต้องขออภัยในแบบเสียงแจ้งเตือนด้วยนะ เพราะว่าวันนี้มานั่งบ้านแม่เนี่ยเขาก็จะแบบว่ามีเน็ตไงเน็ตเข้าได้ง่ายอะไรเงี้ย แล้วก็อีกอย่างตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะแบบปิดเสียง ปิดไม่ได้วันนี้ เพราะว่า เดี๋ยวจะมีพัสดุมาส่งนะคะน้องไม่มั่นใจว่าจะได้เปิดในคลิปวิดีโอนี้ไหมแต่ถ้าไม่ได้เปิดก็อาจจะแบบรอรวมทีเดียวแล้วก็มาเปิดทีเดียวนะจ๊ะ ซึ่งช่วงนี้ไม่ค่อยแบบได้สั่งอะไรเลย แม้กระทั่งแบบโปรนะคะ 5.5 6.6 ก็แบบแทบจะไม่ได้สั่งอะไรเลยนะคะน้องสั่งน้อยมาก เพราะช่วงหลังๆเนี่ยค่อนข้างจะมีความแบบยุ่งอะทุกคนค่ะที่แบบไม่ได้อัพคลิปเลยไม่ได้อัปเดตอะไรแต่อย่างใดเลยเนี่ยเนื่องจากว่าก็อย่างที่รู้กันว่าไปเรียนใช่ปะแต่นอกจากเรียนแล้วเนี่ยก็ไปเรียนทำตะกร้าด้วยนะคะเนาะเดี๋ยวจะขึ้นภาพไว้ให้ ซึ่งก็เรียนนะคะประสบความสำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งจะบอกว่า ในชีวิตเนี่ยตัวปังเองเนี่ยไม่เคยสานตะกร้า ไม่เคยเรียนสานตะกร้ามาก่อนเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบ ตะกร้าใบแรกนะที่แบบได้มีโอกาสไปแบบเรียนรู้แล้วก็มีโอกาสแบบไปลองสานดูนะคะเนาะแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะเนาะเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยก็จะไปถ่ายรูปปิดจบนะคะในเรื่องของการแบบเรียนคอร์สทำตะกร้าอะไรแบบนี้เนาะก็แบบถือว่าโอเคนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคือเป็นคนที่แบบไม่ได้มีความแบบใจเย็นจะมานั่งทำตะกร้าสานตะกร้าเย็บปักถักร้อยอะไรเงี้ยคือแบบไม่ได้เลยเนาะ แต่รอบนี้ก็คือแบบทำได้แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะเนาะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหม ผิวก็จะมีความแบบไบขึ้นนะคะหนึ่งระดับ ช่วงนี้จะบอกว่ากลับมาใส่สายสิญจน์อีกแล้วทุกคนค่ะไม่ได้แบบผีหลอกผีอำอะไรนะแต่คือเรารู้สึกว่าเราหายจากการใส่สร้อยไปนานมากๆเลยนะคะแล้วก็ไปหยิบสร้อยที่เคยสั่งจาก ออนไลน์แอปหนึ่งมาอันนี้ไม่พูดถึงเนาะเพราะว่ามันเป็นในโหมดของสร้อยเราไม่ได้แบบ แบรนด์เขาหรือว่าแอปเขาไม่ได้มาทำอะไรให้เราเดือดร้อนหรือเสียหายใช่ป่ะก็คือเราอยากได้เราก็ไปสั่งมาเองซึ่งกัดทุกคนค่ะมีความแบบเป็นผื่นขึ้นรอบคอเลยอะแล้วมันรู้สึกเหมือนยิบยิบยิบเหมือนมดกัดอยู่ตลอดเวลาก็เลยต้องถอนค่ะแล้วก็กลับมาใส่สายสิญจน์เหมือนเดิมนะคะซึ่งพระที่ใส่ก็เป็นองค์พระปางนาคปกนั่นเองนะคะน้องชอบใส่มากๆทุกคนค่ะ เนาะมาที่ต่อมานะคะในบทของผิวนะทุกคนค่ะจะใช้เป็นตัวนี้ ซิต้านั่นเองนะคะจะบอกว่าสีสันสดใสมากซึ่งตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นโลชั่นทาตัวผิวใสแตกตัวเป็นน้ำอยู่แล้วซึ่งเราเคยรีวิวก่อนนี้น่าจะเป็นแบบสีส้มเนาะถ้าจำไม่ผิดนะคะเนาะก็คือแบบหยิบจับได้เรื่อยสำหรับตัวนี้นะคะเนาะเขาบอกว่ามีไฮโดรคอลลาเจนนะคะหอมเย้ายวนยาวนานผิวสว่างใสใครก็หลงใน5วันนั่นเองนะคะเนาะ และข้างหลังนะคะเขาก็บอกมานะคะว่า สำหรับอันนี้นะคะเนื้อสัมผัสบางเบาซึมลึกเข้าบำรุงผิวทันทีเพื่อผิวดูเปล่งประกายออร่านะคะกระจ่างใสใน5วันและผสานไฮโดรคอลลาเจนนะคะสารสกัดธรรมชาติเพื่อ boost ความชุ่มชื้นถึง16เท่าด้วยกันนะคะพร้อมความหอมยาวนานนะคะเนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีพลังกันแดดถึง8เท่าด้วยกันนะคะพร้อมปกป้องผิวนะคะจากผลกระทบนะคะแสงสีฟ้าได้ด้วยนั่นเองนะคะผสานความหอมละมุนที่ได้รับแรงบันดาลใจนะคะจากดอกกุหลาบพิงเฮเดนนะคะหรือว่าตัวนี้นะคะซึ่งลือเลืองว่าเป็นนะคะหนึ่งในพันธุ์ที่หอมที่สุดและยอดชาขาวนะคะจากเชียงรายอันนี้ต้องแบบมึนตึบนิดหนึ่งนะทุกคนค่ะอ่านแบบมีความแบบลิ้นพันกันแล้วหนึ่งนะคะเนาะซึ่งวันนี้ก็คือยังไม่ได้กินโกโก้นะก็มีความแบบรั่วๆนะคะเช้ามาเนาะสำหรับตัวนี้คือถือว่าดีนะหอมนะคะเนาะแล้วก็ปริมาณสุทธิอยู่ที่ 30 ml ซึ่งหลักๆเลยเนี่ยเขาบอกมานะคะว่าหอมนานบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะแล้วก็มีวิตามิน B3 นะคะถึง20 เท่าด้วยกันเนาะแล้วก็มีพลังนะคะที่ช่วยในการปกป้องผิวจากรังสีเนาะก็คือกันแดดนั่นเองก็คือ8เท่าด้วยกันนะคะเนาะหน้าตาเป็นแบบนี้ น่ารักเนาะนี่ เดี๋ยวจะบีบให้ดู ซึ่งจะบอกเนื้อคือบางเบาจริงตามที่เขาเคลมมาเลยเนี่ยดูอย่างเงี้ยมันอารมณ์เหมือนเป็นเนื้อครีมนะแต่เขาบอกว่าแต่งตัวเป็นน้ำใช่ปะซึ่งเราจะไม่ทาอันนี้เพียงอันเดียวนะคะทุกคนค่ะเราจะใช้นี่ด้วยนี่หน้าตาเป็นแบบนี้งงคืออะไรอันนี้นะคะเขาก็เป็น Knee and On นั่นเองนะคะเนาะซึ่งสำหรับตัวนี้นะคะบอกว่าช่วยบำรุงให้ผิวแลดูกระจ่างใสนะคะเมื่อใช้อย่างต่อเนื่องผสมกับโลชั่นแล้วทาให้ทั่วผิวกายยกเว้นใบหน้านะคะซึ่งราคาเนี่ยคือ60 บาทนี่แบบนี้เลยเห็นไหมนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูก็คือหมุนแบบนี้ นี่เปิดออกมานะคะก็จะเป็นเนื้อด้านในเป็นแบบนี้สีฟ้าคือใช้ใกล้หมดแล้วนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะผสมไปนิดนึงเราจะไม่ใช้เยอะนะคะเนาะก็ผสมไปแบบนี้เห็นไหมแล้วก็ คนนี่ ทาเลย คือจะบอกว่า ทาหลังอาบน้ำเสร็จคือจะได้ผิวที่ค่อนข้างที่จะมีความแบบชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ละมุนลื่นแล้วก็มีความหอมด้วยนะแนะนำนะเวลาที่แบบทาโลชั่นนะถ้าเป็นอารมณ์แบบโลชั่นน้ำหอมทั่วไปนะคะหรือว่าอยากจะบำรุงผิวทั่วไปเงี้ยก็แนะนำว่าให้ทาตอนที่เราอะหลังจากที่เราแบบอาบน้ำเสร็จเนาะเพื่อได้ผลลัพธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ก็เมื่อกี้นะคะไปปิดเสียงแจ้งเตือนมานั่นเองนะคะตอนที่เราเนี่ยไม่ได้อัดคลิปเนี่ยก็คือน้องไม่มีความแบบเตือนไม่มีแจ้งอะไรเลยเนาะทุกคนแต่พอเราอัดคลิปปุ๊บแจ้งเตือน รัวเลยนั่นเองนะคะเนาะซึ่งจะบอกว่าสำหรับตัวนี้นะคะคือดีงามมากๆแล้วกลิ่นเนี่ยคือมีความหอมจริงๆนะแต่ก็ไม่ได้แบบยาวนานตลอดทั้งวันอะไรขนาดนั้นนะทุกคนก็คือหอมอยู่ประมาณชั่วโมง 1-2 ชั่วโมงนะคะก็แล้วแต่เราด้วยนะคะเนาะว่าเราจะทาไปที่ไหนอะไรยังไงนะคะเนาะก็ถือว่าโอเคเลยยิ่งใช้คู่กับตัวนี้นะเห็นผลลัพธ์ได้มากยิ่งขึ้นนะว่าเฮ้ยผิวมันแบบดูใบขึ้นดูกระจ่างใสขึ้นนะคะเนาะยังเห็นได้ชัดซึ่งต่อมานะคะเราก็จะมาฉีดน้ำหอมกันก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยนี่ก็จะเป็นนะคะของ Classic Blue นะคะซึ่งก็เป็นน้ำหอมแบบผู้ชายเนาะซึ่งกลิ่นอ่ะก็จะเป็นอารมณ์เหมือนโคโลนทั่วๆไปที่ผู้ชายเราชอบใช้กันอะแต่เราเป็นคนแพ้กลิ่นนี้ทุกคนค่ะแพ้ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าอุ๊ยฉันเป็นภูมิแพ้ไม่ใช่นะหมายถึงว่าแพ้กลิ่นนี้ที่ผู้ชายใช้แล้วรู้สึกเฮ้ย ต้องหันหลังไปมองว่าเฮ้ย หน้าตาอะไรยังไงเป็นประมาณไหนอะไรแบบนี้เนาะคือกลิ่นอ่ะจะบอกว่ามันเป็นกลิ่นที่ชวนทำให้เราอ่ะหันตามคล้อยตามอ่ะเข้าใจปะคือกลิ่นหอมมากๆนะคะมาในรูปแบบที่เป็นแบบนี้คือกลิ่นดีงามมากแต่ก็เป็นกลิ่นแบบโคโลนผู้ชายอ่ะเนี่ยก็จะฉีดนะคะจะใช้อันนี้ นี่ก็จะใช้ประมาณเท่านี้เลยนะคะคือดีมากๆนะอันนี้นะ นั่นแหละอ่ะสำหรับนะคะตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วนะคะทีนี้เนี่ยเราก็จะมาลงแป้งกันนะคะซึ่งแป้งในวันหยุดนะคะที่ตัวปางเองจะลงนะคะก็จะเป็นตัวนี้ นะคะเอาแบบง่ายๆเลยซึ่งตัวนี้นะคะเขาชื่อว่าเซรามายนั่นเองนะจ๊ะ เป็นแป้งโทนขาวนะแต่ค่อนข้างมีความแบบละเอียดมากๆทาไปแบบนี้เลยเพราะวันหยุดอะเราไม่ได้ทำอะไรซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์เราก็หยุดอยู่บ้านนะคะ นี่ เห็นไหมทาให้หน้ามันแบบมีความแบบไบรท์ขึ้นมาผ่องขึ้นมา นี่ จะบอกว่าดี ชอบมากๆแล้วก็เป็นแป้งที่ช่วยในเรื่องของการแบบคุมมันนะคะเนาะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการแบบ ดูแลผิวนะคะในเรื่องของปัญหาสิวๆได้ด้วยนะคะเนาะไม่ทำให้ผิวแบบอุดตันอะนี่ ทาหน้าแล้วทาคอด้วย ซึ่งจะบอกว่าคอยังมีความแบบคันๆอยู่เลยนะยังเป็นอารมณ์แบบผดอยู่เลยนะยังไม่หายนะ นี่เห็นไหม หน้าก็จะมีความแบบ ผ่อง นะจ๊ะก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนต่อมานะคะก็ จะลงนะคะเป็นลิปทุกคนค่ะซึ่งเราอยู่บ้านเราก็แบบ ไม่ได้ไปไหนอะไม่รู้ว่าจะแบบว่าแต่งหน้าไปไหนเช่นกันซึ่งช่วงหลังๆก็คือแบบมีการพักหน้าแบบยาวเลยนะจ๊ะเนาะลิปที่จะลงจะเป็นตัวนี้ นะคะของแบรนด์นาลีนั่นเองนะคะเป็นเบอร์825นะคะเนาะ ซึ่งสีจะเป็นโทนแบบนี้ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ เป็นโทนแบบน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้เห็นเปล่านี่ แบบนี้เลยเราก็จะทานะ เพราะว่าถ้าไม่ทาลิปมันก็แบบยังไงไม่รู้ อ่ะ แน่ ทาเป็นแค่นิดเดียวนะคะแล้วก็เมมเอา เนี่ยก็จะได้ประมาณเท่านี้ทุกคน ซึ่งก็เนี่ยแบบง่ายๆเลยในวันที่เรารู้สึกว่า สบายๆชิลๆอยากอยู่บ้านนะคะเอาแบบ ง่ายๆเลยแต่เนื้อลิปก็คือแบบดีมากๆเลยอะเหมือนเป็นเนื้ออารมณ์แบบเวลเวทอะมันแบบ นุ่มลื่นนะคะไม่ได้หนักปากเลยนะคะคือดีมากๆตัวนี้นะคะของนาลีนั่นเองนะคะเนาะ นั่นแหละทุกคนก็มาอัปเดตให้ได้ดูได้ฟังกันนะคะเนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่อยากจะมาอัปเดตนะคะก็เป็นในหมวดของยาสีฟันที่ใช้อยู่ช่วงนี้ก็จะเป็นตัวนี้ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็จะเป็นอารมณ์แบบว่ากลิ่นอารมณ์แบบสมุนไพรเลยนะคะเนาะซึ่งปกติแล้วเนี่ยตัวปางเองใช้ของดอกบัวคู่อยู่เราชอบใช้สมุนไพรจริงๆถามว่าชอบไหมมันก็ไม่ได้เชิงแต่มันเป็นอะไรที่เราใช้มาตั้งแต่เด็กเพราะว่าเราเห็นว่าแม่ใช้แล้วก็คือใช้มาแบบเรื่อยๆทีนี้พอเราเปลี่ยนฟันมันเริ่มมีความแบบปวดนู่นนี่นั่นเนาะก็เลยยังคงใช้เป็นของดอกบัวคู่นะคะแต่ช่วงหลังๆมานี่ก็คือจะใช้ของตัวนี้ นะคะคือดีงามมากๆนะคะเนาะสำหรับตัวนี้เป็นของจุฬาเฮิร์บนั่นเองนะจ๊ะนะ ซึ่งตัวนี้นะคะเนาะเขาบอกว่าสูตรฟันขาวสะอาดสดชื่นไร้กลิ่นปากเนี่ยมันสดชื่นจริงๆเวลาแบบแปรงแล้วมันรู้สึกแบบฟันสะอาดปากสะอาด fresh อะคือดีนะชอบนะคะสำหรับตัวนี้ อ่ะทุกคนทีนี้นะคะเราก็ไม่ได้อะไรกันมากมายแล้วทีเราก็จะมาอัปเดตเมาส์มอยนู่นนี่นั่นกันนะคะตามภาษาคนนะคะที่แบบอยากจะมานั่งเมาส์มอยกับเพื่อนสาวทั่วไปนะคะเนาะก็เรื่องแรกนะคะที่ เงียบที่หายนะคะไม่ได้แบบลงคลิปไม่ได้อัปเดตอะไรใดๆเลยเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าไปเรียนสานตะกร้านะคะเนาะเดี๋ยวก็จะขึ้นรูปไปให้อย่างที่บอกเลยแล้วก็จะมีคลิปบ้างนะคะช่วงท้ายๆว่าเราทำตะกร้าออกมาแล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ในหมวดของการเรียนเนี่ยมีไปเรียนนะคะในทุกๆอาทิตย์เลยนะทุกคนแต่ก็อย่างที่บอกว่าอาจจะไม่ได้เก็บภาพไม่ได้เก็บรายละเอียดต่างๆที่นั่นมาฝากเพราะเนื่องจากว่าอาจจะทำให้เกิดแบบเห็นหน้าคนอื่นเขานะคะเนาะก็กฎหมายใหม่ออกมาแล้วเนาะเราก็เลยรู้สึกว่า ก็ควรที่จะ safe zone ตรงนี้ของตัวเองนิดนึงนะคะเนาะเพราะเราก็ไม่ได้มีตังค์มากพอที่จะแบบต้องมานั่งจ่ายค่านู่นค่านี้ให้ใครเขานั่นเองนะคะเนาะก็ยังคงไปเรียนอยู่นะคะแล้วก็มีงานกลับมาทำนะคะเนาะซึ่งเราก็ทำรายงานเสร็จไปแล้ว1เล่มนะคะเนาะซึ่งก็เป็นวิชาแบบทั่วๆไปเลยที่เขาเรียนกันนั่นเองนะคะเนาะซึ่งก็ไปซื้อพวกแบบอุปกรณ์การเรียนนะคะมาแบบเยอะแยะมากมายนะคะเดี๋ยวก็มีแบบสั่งมาจากชีอินบ้างนู่นนี่นั่นเดี๋ยวจะมาเปิดพัสดุให้ดูกันนะคะเนาะอาจจะไม่ได้เป็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะเพราะว่าของมันยังมาไม่ครบนะคะซึ่งตัวปางเองก็รอของมาส่งให้ครบก่อนนั่นเองนะคะแล้วถึงจะมาเปิดกันเพราะว่าเรากลับมาในโหมดของการเรียนนะมันแน่นอนอยู่แล้วที่ว่า เราจะต้องมีแบบพวกอุปกรณ์การเรียนนะคะเนาะแล้วก็ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาคือแบบยุ่งยุ่งมากจริงๆเลยนอกจากจะไปเรียนสานตะกร้าแล้วเรียนปกติแล้วเนี่ยซึ่งเราก็ยังจะต้องหอบเอาเครื่องปริ้นเนี่ยไปซ่อมด้วยนั่นเองนะคะเนื่องจากว่าน้องเนี่ยมีความแบบกินกระดาษเร็วกลืนกระดาษเร็วนะคะน้องก็เลยต้องเอาไปซ่อมนะก็เลยแบบ ไม่ว่างเลยเพิ่งจะมาว่างจริงๆก็วันนี้นั่นเองนะคะเนาะก็ได้มานั่งเมาท์มอยกับเพื่อนนี่แหละเนาะก็เป็นประมาณนั้นนะคะไม่ได้แบบห่างหายไปไหนยังคงอยากจะมานั่งรีวิวยังคงอยากจะมานั่งพูดอัปเดตนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเพราะว่าของที่เราใช้จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังคงมีอีกหลายชิ้นที่ว่ารอการรีวิวรอแบบใช้แล้วทดลองนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็แอบสั่งใหม่มาบ้างก็มีนะคะแต่ในโหมดของเซเว่นเนี่ยคือต้องบอกเลยว่า ไม่ได้ซื้อพวกสกินแคร์ในเซเว่นอะ เกี่ยวกับผิวหน้าเนี่ยมาค่อนข้างที่จะแบบนานมากๆๆๆและเป็นเดือนกว่าๆแล้วนะในหมวดของสกินแคร์อะไรที่มันใหม่ๆอะเนาะก็เลือกที่จะสั่งนะคะผ่านแบบพวกแอปส้มแอปฟ้าอะไรอย่างงี้เอาเพราะว่าเวลาที่เราไปเข้าเซเว่นเราก็ไม่ได้มีเวลามายืนเลือกขนาดนั้นคือเข้าไปแบบแป๊บเดียวก็คือออกอะไรแบบนี้นะคะเนาะก็เลยอาจจะแบบมีห่างหายไปบ้างแต่ก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆแบบนี้แหละเป็นการอัปเดตเมาส์มอยไปในตัวนะคะแต่ถ้าว่ามีรีวิวของตัวไหนที่ใช้รู้สึกเฮ้ยอยากจะพูดถึงเขาโดยตรงเฉพาะเลยอะไรแบบนี้ก็จะมารีวิวให้ซึ่งจะบอกว่าในโหมดของแป้งเดี๋ยวจะมีรีวิวนะคะเนาะก็จะเป็นแป้งที่ถ้าพูดชื่อแบรนด์เนี่ยหลายคนต้องร้องว่าอ๋อแน่นอนนะคะเนาะเพราะว่า เป็นแบรนด์ที่อยู่มานานมากๆแล้ว แล้วเราซื้อแป้งเขามาทำการทดลองใช้ดู เพราะเขาเคลมมาว่าสำหรับแบบคนที่แบบผิวมันเป็นสิวอะไรแบบนี้เนาะซึ่งมันก็ตรงแบบคอนเซปต์ที่เราเป็นอะทุกคนค่ะเนาะอย่างอารมณ์ตัวนี้ก็คือรีวิวไปแล้ว เป็นแบบผิวมันเป็นสิวเหมือนกัน เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งตัวนะคะเนาะซึ่งเราก็จะมาทำการแกะเล่นแกะลองแต่จริงๆแล้วอะ ถามว่าใช้หรือยังก็ใช้แล้ว แต่อยากจะมาให้เพื่อนๆได้รู้ได้ดูไปพร้อมๆกันว่าเฮ้ยใช้แล้วมันจะรอดหรือไม่เนื่องจากว่าเนื้อแป้งเขาเป็น undertone ที่มันแบบสีชมพูไงทุกคน ซึ่งเราเองก็เป็นแบบคนผิวแทนเนาะซึ่งก็ไม่รู้ว่าใช้แล้วหน้ามันจะเทาไหมจะม่วงไหม มันก็ต้องแบบอ่ะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูไปพร้อมๆกันนะคะเนาะต่างคนก็ต่างความคิดเห็นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะมาให้ดูไปพร้อมๆกันเพราะราคาไม่ได้แรงเลยที่ซื้อมาประมาณ 13 บาทเอง ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยว้าวแล้วเราก็จ้องเขามานานมากๆแล้วนะคะเนาะถือว่าได้โอกาสในการซื้อมาแล้วก็มาลองใช้แล้วก็มาทำรีวิวเพื่อนได้ดูเนาะเพื่อแบบน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่แบบมีเฉดสีผิวใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยจะได้ดูแล้วก็เอาไปเป็นแบบ guideline ไปเป็นทางเลือกนะคะ ในการตัดสินใจได้มากยิ่งขึ้นว่าเฮ้ยแป้งเป็นโทนนี้ใช้แล้วจะรอดหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเผื่อแบบซื้อมาจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เปล่าหรือตังค์ฟรีเนาะก็จะเป็นประมาณนั้น ซึ่งช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยนะคะเนาะก็อย่างที่บอกก็วุ่นๆเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนด้วยนะคะเนาะเพราะว่าถ้าเรียนอย่างเดียวอ่ะมันแน่นอนมันหนักในวันอาทิตย์อย่างเดียว ซึ่งเราก็เป็นแบบอารมณ์แบบกศนเนาะแต่ถ้าเป็นแบบสารตะกร้าเนี่ยก็คือไปจันทร์ถึงแบบอาทิตย์เลยอะไรแบบนี้นะคะ มันก็แบบค่อนข้างไปทุกวันนะคะ ก็เป็นอารมณ์แบบหลักสูตรแบบ 7 วันจบนะ แต่ถามว่าถ้าทำจริงๆอ่ะถ้าแบบตั้งใจเรียนรู้จริงๆมันไม่ถึง 7 วันเลยนะ ประมาณ 3-4 วันเนี่ยก็ได้ตะกร้า1ใบแล้วนั่นเองนะคะเนาะก็อยู่ที่การแบบเรียนรู้ด้วยนะว่าเราจะแบบเรียนรู้เร็วหรือว่าเรียนรู้ช้าประมาณไหนนะคะเนาะทุกคนค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วนะคะ แวะมาอัปเดตกันนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูกันเนาะแล้วก็ได้ดูกันว่าเฮ้ยจริงๆเราไม่ได้หายไปไหนแต่เราไปซุ่มทำนู่นทำนี่ทำนั่นมานะคะ แล้วก็มาอัปเดตด้วยว่าของที่ใช้อยู่ประมาณไหนนะคะเนาะซึ่งสกินแคร์ที่เราลงเดี๋ยวเราจะทวนกันอีกครั้งนะคะ ก็คือตัวนี้ก่อนตัวแรกเลยนะคะเนาะก็จะเป็นของMercy Skin นั่นเองนะคะ เป็น Mercy Skin Care นะคะ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะ อันนี้คือใช้มานานแล้วนะคะ ทั้งขวดทั้งซองนะคะเนาะ และต่อมานะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้ของ L'Oreal นั่นเองนะคะ คือจะบอกดีงามมากชอบมากใช้แล้วหน้ามัน glow ๆนะคะเนาะ และตัวสุดท้ายนะคะที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นในโหมดของแบบพวกผิวเนาะ ก็จะใช้เป็นอันนี้ คือดีมากชอบมาก love มากเลยกลิ่นหอมทั้งคู่นะคะน้องจะบอกว่านี้ก็กลิ่นหอมมากๆเหมือนกันนะคะ ส่วนสุดท้ายท้ายที่สุดเราก็จะฉีดเป็นน้ำหอมตัวนี้นะคะเนาะเป็นของ Classic Blue กลิ่นคือแบบดีงามชอบมากๆๆๆนะ แล้วก็ที่แนะนำไปนะคะ ก็คือยาสีฟันตัวนี้ของจุฬาเฮิร์บนั่นเองนะคะ คือดีมากใช้แล้วแบบลมหายใจสะอาดนะคะสดชื่น fresh มาก โอเค ทุกคนค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็มาอัปเดตทุกคนได้ดูกันนั่นเองนะคะเนาะทีนี้เนี่ยก็ถ้าใครที่ถูกใจหรือว่าชอบนะคะอย่าลืมคลิกไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ตอนนี้ปางเองนะคะก็มีนะคะ Facebook Page แล้วนะชื่อเดียวกับ YouTube IG เลยก็คือ Panita Channel นั่นเองนะใครยังไม่กดติดตามกันก็อย่าลืมกดติดตามเข้ามาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะคะ แล้วกลับมาเจอกับปางได้ใหม่ในคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย